วันนี้นะคะป้าอ้วนจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการปลูกผักปลังด้วยยอดของผักปลังนั่นเองค่ะ ง่ายนิดเดียวนะคะเพื่อนๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะไปดูกันเลยค่ะ ถ้าเราเจอกันครั้งแรกนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนด้วยนะคะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆสาระดีๆจากช่องป้าอ้วนค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการเกษตรและสูตรทำอาหารขายนั่นเองค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ป้าอ้วนได้กิ่งพันธุ์ของผักปลังใบใหญ่มานะคะเพื่อนๆป้าอ้วนก็จะทำการปลูกแบบนี้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะได้ยอดของเขาเพื่อที่จะขยายพันธุ์ต่อไปค่ะก็จะตัดเป็นท่อนๆนะคะทั้งหมด4ท่อนเนาะ จะสังเกตได้ว่าเขาจะมีรากติดมาด้วยนะคะดังนั้นเป็นผลดีต่อการปลูกผักปลังเลยนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อไป เราก็จะขุดดินนะคะความลึก1ฝ่ามือนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วรองพื้นด้วยปุ๋ยคอกนะคะวันนี้ป้าอ้วนได้ปุ๋ยขี้แพะมานั่นเองนะคะ กลบดินลงเล็กน้อยนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เขามีความเค็มมากเกินไปมันก็จะตายได้นั่นเองค่ะ เอากิ่งพันธุ์เราเรียงลงไปในหลุมเลยนะคะเสร็จแล้วกลบดินบางๆนะคะ กลบแต่พอมิดลำต้นของผักปลังนั่นเองนะส่วนใบเราจะไม่กลบนะคะ พอกลบเสร็จแล้วก็จะรดน้ำพอชุ่มนะคะแต่ไม่แฉะนะคะเพื่อนๆ เมื่อ2อาทิตย์ผ่านไปนะคะ ผักปลังของเราก็จะออกยอดงามๆอวบๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆเราก็จะนำไปขยายพันธุ์นะคะโดยการตัดยอดออกมานะคะ ตัดยอดแล้วก็ทำการแต่ง ใบของเขานะคะตัดออกให้ เหลือน้อยที่สุดหรือว่าตัดออกให้ 100% ไปเลยนะคะส่วนใบเราก็สามารถเอาไปให้หอยกินนั่นเองค่ะ พอเราได้ยอดของผักปลังนะคะเพื่อนๆ เราก็จะมาทำการ ปักชำลงไปใน แก้วพลาสติกเลยนะคะ ด้วยการใส่ดินเข้าไปนะคะ ป้าอ้วนเอาดินแถวบ้านนะ แต่อยากให้ดีนะคะเพื่อนๆสามารถเอาดินปลูกได้นะคะ ที่ไม่เค็มจนเกินไปเนาะ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยพอชุ่มแต่ไม่แฉะเนาะ ตัดแต่งกิ่งนะคะ ให้เหลือ 2 ใบนะคะ หรือยอด 1 ยอดแล้วก็ใบ 1 ใบนั่นเองนะคะ ความยาวสัก 1 ฝ่ามือนั่นเองค่ะ เสียบลงไปเลยนะจ๊ะ ถ้ายาวๆแบบนี้ก็ตัดเป็นท่อนๆนั่นเองนะคะเพื่อนๆ พอเราเสียบเสร็จแล้วป้าอ้วนก็จะนำถุงพลาสติกเติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วนำ แก้วพลาสติกที่เสียบยอดของผักปลังเนี่ยเข้าไปเรียงข้างในเลยนะคะ เพื่อที่จะให้เกิดการควบแน่นแล้วก็เร่งการแตกยอดและรากนั่นเองค่ะ นี่เลยนะจ๊ะ พอเสร็จแล้วไปวางไว้พื้นที่ในร่มนะคะ แล้วมัดหนังยางให้แน่นค่ะ 3 อาทิตย์ผ่านไปนะคะ ผักปลังของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ มีรากแล้วก็มียอดอ่อนๆเล็กๆออกมาแล้วนะคะ เราก็จะทำการนำลงปลูกเลยนะคะ ขุดหลุมลงเล็กน้อยแล้วก็ปลูกลงไปเลยนะคะ ส่วนวิธีการผสมดินแล้วก็สัดส่วนในการผสมดินเนี่ย สามารถดูลิงก์ด้านล่างได้นะคะ เดี๋ยวป้าอ้วนจะแปะไว้ให้นะคะ ตรงคำอธิบายนะคะเพื่อนๆ ต่อไปนี้ป้าอ้วนจะทดลองให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้เป็นกิ่งพันธุ์อีกกระถางหนึ่งนะคะ ว่ายอดอ่อนๆแบบนี้เขาจะเกิดไหมนะคะ เดี๋ยวจะลองเสียบให้เพื่อนๆดูนะคะ อ่อนๆแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ลองเสียบดูเนาะ พอเสร็จแล้วเราจะนำน้ำมารดนะคะ น้ำ10 ลิตรนะคะ และน้ำกากน้ำตาล1แก้วด้วยกันค่ะ 1-2 แก้วได้นะคะ เสร็จแล้วคนให้เข้ากันดีนะคะ นำไปรดนะคะ รดแปลงทั้งแปลงเลยนะคะ รดพอชุ่มเลยค่ะ แต่ไม่แฉะนะคะ มาดูนะคะ 2 อาทิตย์ผ่านไปค่ะเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าที่มันขึ้นเนี้ยเป็นตอเก่าแล้วก็ เป็น ลำต้นที่ได้จากการเพาะด้วยการ สุญญากาศที่เสียบเข้าไปในแก้วนะคะ แล้วส่วนยอดอ่อนของเราเนี่ย ตายหมดเกลี้ยงเลยนะคะเพื่อนๆ ที่ป้าอ้วนทำแบบนี้นะคะ เป็นการทดลองให้เพื่อนๆดูนะคะว่า ปลูกแบบไหนถึงจะสำเร็จถึงจะ มีผักปังไว้กินนะคะแสดงว่าเสียบยอดอ่อนเนี่ย ไม่เกิดนะคะ เสร็จแล้วนะคะป้าอ้วนจะพาเพื่อนๆไปทำอีกหนึ่งขั้นตอนนะคะ อันนี้ป้าอ้วนก็ทดลองเหมือนกันเนาะเพื่อนๆ โดยการนำไปเสียบนะคะ แต่เราจะ ไม่ให้ นำยอดที่อ่อนจนเกินไปเนี่ยเสียบลงไปนะคะ ก็จะ กึ่งแก่กึ่งอ่อนเนาะ สังเกตว่ายอดอ่อนเนี่ยป้าอ้วนจะเด็ดออกไปนะคะ แล้วก็จะนำไปเสียบเลยนะคะเพื่อน นี่เลยจ้ะ ความยาวก็1ฝ่ามือนะคะ เสียบเลยนะคะเพื่อนๆ ตามพื้นที่ว่างนะคะ เมื่อป้าอ้วน ตัดยอดของเขาออกแล้วนะคะ ก็ไม่ลืมที่จะ ตัดใบของผักปลังออกด้วยนะคะ เพื่อที่จะเร่งให้เกิดยอดใหม่นั่นเองค่ะ เมื่อไหร่ที่เราเก็บไปกินนะคะ ก็ทำแบบนี้ทุกรอบเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเขาตายนะคะ เขาไม่ตายง่ายๆนะคะ ผักปลังเนาะ เมื่อเสียบเสร็จแล้วนะคะป้าอ้วนก็จะโปรยอาหารให้กับผักปลังนะคะ เพื่อที่จะ ให้ปุ๋ยด้วยนะคะ แล้วก็ให้เขาฟื้นตัวได้เร็วค่ะ ด้วยรำอ่อนนั่นเองค่ะ พอใส่อาหารเสร็จแล้วก็อย่าลืมรดน้ำด้วยนะคะ แผ่วๆเนาะเพื่อนๆ แต่ขั้นตอนนี้ป้าอ้วนรดเสร็จแล้วนะคะ ช่วงระหว่างให้เขาฟื้นตัวเนาะก็จะ2วันรดทีนะคะ เพราะว่าถ้าแฉะเกินเขาจะเน่านั่นเองนะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเทคนิคเลยนะคะ ไปดูกันนะคะ อีก1อาทิตย์เป็นยังไงบ้างคะ นี่เลยจ้า ออกยอดแล้วเรียบร้อยนะคะ จะมีทั้งยอดอ่อนแล้วก็มีทั้งลูกของผักปลังนะคะ เพราะว่าฤดูหนาวเนี่ยจะมีลูกของผักปลังออกนั่นเองนะคะ ถือว่าเสียบแบบนี้ก็ประสบความสำเร็จได้เช่นกันนะคะ แต่เพื่อนๆไม่ต้องไปทำค้างนะคะ มันตัดกินหรือว่าขยายพันธุ์ไปเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามคอมเมนต์มาถามป้าอ้วนได้เลยนะคะป้าอ้วนยินดีตอบทุกท่านเลยจ้า ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนด้วยนะคะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ สาระดีๆ จากช่องป้าอ้วน โดยเฉพาะเรื่องของการเกษตรและสูตรทำอาหารขายนั่นเองค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย